สวัสดีค่ะ ครัวเจ๊จูนนี้อาหารเย็นวันนี้จะเป็น หอยลายผัดพริกเผา หอยลายซื้อมาจากตลาดลุงหนูยี่สิบบาท
มีอะไรบ้าง หอยลาย ตลาดลงโอ้โหยี่สิบบาทได้เยอะนะ มีอะไรอีก
พริกกระเทียม
พริกกระเทียม
พริกเผา
พริกเผาอันนี้พริกเผาจากไหนเนี่ย
พริกเผาทำเอง
พริกเผาทำเอง
<laughs>
บางทีพริกเผาก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเหลือก็มาผัดก็อร่อยเหมือนกันนะ
พริก พริกปรุงรส
อ่าพริกปรุงรส
เอ้ยไม่ใช่พริกปรุงรส
อะไรเอ่ย
<laughs> ไออะไรนะรสดี
รสดี ตาลน้ำตาลทรายซอสโอเค
น้ำตาลซอส
แล้วก็มีนี่ครับโหระพาซึ่งโหระพานี่ซื้อหอยแถมมาโอเค
โหระพา แถมมา
เอาเขาไม่ได้แถมพริกเผาด้วยเหรอ
ไม่
เหรอ อ่าขั้นตอนแรกก็ติดไฟกระทะ รอกระทะร้อนใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใส่น้ำมัน อือหือ อือ อ่าพอกระทะได้ที่ก็
ใส่น้ำมันไปนิดนึงพอ
น้ำมัน เอาโทรศัพท์สายเข้า <laughs> แป๊บหนึ่งอ่ะกระทะได้แล้วก็
ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง
เติมน้ำมัน อือหือ
ไม่ต้องเยอะ
ไม่เยอะนิดเดียวนิดหน่อยอือหือ
ไม่เยอะไม่เยอะ
อ่าโอ้โหนี่นี่แกว่งเพื่ออะไร
เพื่อให้น้ำมันมันทั่วถึง
อืม ต่อไป
พริกกระเทียม
ผัดพริกกระเทียม กระเทียมลงไป
สูตรใครสูตรมัน
สูตรไก่สูตรมันอันนี้สูตรเจจู
สูตรเจ๊จู
เอาไปใช้ได้หรือไปปรับตามที่เรา ชอบได้ อืมอันนี้อาจจะมีอาจงจามบ้าง อ่าไฟแรงไปหรี่ไฟนิดนึงโอเค
ผัดให้หอม
ผัดให้หอม พริกกระเทียมผัดให้เป็นหอม
อ๋อผัดให้เป็นหอม
ใช่ไหม ปุ๊บเอาห้าบาทสิบบาทเล่นไปก่อน
ครับ ห้าบาทสิบบาทเล่นไปก่อน
อือหือ อันนี้ก็ผัดจนเหลืองเนาะพอผัดเหลืองปุ๊บต่อไป
เหลืองหอมแล้ว ใส่พริกเผา
พริกเผาลงมาเลย กลิ่นมาแล้วครับ
ผัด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 
ผัดผัดให้เข้ากันอะไรอาจจะมีจามครับ
ลงไปหน่อย ไอ้
นั่นไงนั่นไง หนูมาของจริงหอยลงเลย
ต่อไปใส่หอย
หอยเนี่ยซื้อมาเมื่อวาน
ซื้อมาเมื่อวาน
มาผัดวันนี้อย่าเก็บไว้นาน เก็บไว้นานจะเป็นไง เก็บไว้นานหอยอาจจะเหม็นได้
โอ้ ห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไป
ต้องรีบผัดเดี๋ยวหอยเหม็น
ว่ากันไปก่อน
อ่ะ เสียงไม่เป็นไร ก็ผัดจนหอยสุกนะพอหอยสุกพออะไรสุกก็
หอยใกล้จะสุกแล้วเอาปรุงเครื่อง
ก็ปรุงเครื่องอันนี้ก็คือรสดี
รสดี
อ่าฮะ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะหรือเยอะไม่เยอะก็แล้วแต่ใครชอบ
แล้วแต่ชอบ
น้ำตาลใครชอบหวานก็ใส่เยอะใครไม่ชอบหวานก็ใส่น้อย อ่าฮะ ซอสอันนี้ซอสอะไรเนี่ย
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสทั่วไปใช่ไหมพอดีชอบยี่ห้อนี้ใช่ไหมใครชอบยี่ห้อไหนก็ตามใจ
ยี่ห้อนี้อร่อย
ยี่ห้อนี้อร่อยถูกปากบ้านนี้โอเค ก็นี่ไงก็ผัดผัดต่อ ผัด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 แล้วก็ซิมเบิง ผัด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 แล้วก็ซิมเบิง
นี่
อ่านี่ก็ มึงเออเอาเลยเอาเลยเอาเลย ก็เติมไปนี่นิดหน่อย รสดี อ่ะลองชิมซิชิมซิ ชิมนี้รสชาติเป็นไง อ่ะคนให้ทั่วๆก่อนเมื่อกี้เพิ่งใส่รสดีไป อ่าชิมชิมชิม เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ อืม อืมเป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไง
แซ่บมากค่ะ
โอเคโอเค
แซ่บอีหลีอร่อยมาก
เชื่อดี
สุกแล้ว
อ่าสุกแล้วสุดท้ายใส่อะไร
โหระพา
โหระพาให้หอมครับผม นี่หอยอาจจะตัวเล็กไปนิดนึงก็ใครมีแหล่งที่หอยตัวใหญ่ๆหรือชอบหอยตัวใหญ่ก็ เลือกหาซื้อได้ตามใจชอบนะครับ หอยลายหอยลายหอยลายผัดพริกเผา เรียกว่าผัดผัวเบื่อ ผัวเบื่อเพราะอะไรรู้ไหม
พอละ
หอยลาย
ไม่ละ ห้าบาทสิบบาท
<laughs> เล่นไปเล่นไป
อ่าเสร็จแล้วปิดไฟ
เสร็จแล้วอ่าปิดไฟอ่าหอมเสิร์ฟนี่ตักเสิร์ฟปั๊บ ปั๊บ อ่ะ โอเค อ่า เรียบร้อยปิดกระทบกระทะ มายื่นมาทางนี้พร้อมกับหน้าครัวเจ๊จูวันนี้หอยลายผัดพริกเผาจ้า ติดตามต่อไปนะว่าวันหลังจะมีกับข้าวอะไรมาทำอวดทำโชว์กันจ้า